น้ำสกปรกที่มีเศษหินดินทรายใบไม้ เขาสามารถดูดออกมาได้หมดเลยโดยไม่ติดใบพัดเลยนะครับ ดูดได้สบายเลยครับ สามารถส่งน้ำได้สูงที่ระดับ 7 เมตรและ 5 เมตร และน้ำก็ยังคงแรงออกมาแบบนี้เลย น้ำหมดก็ไม่ต้องกลัวปั๊มไหม้เพราะว่าเขามีลูกลอยไฟฟ้ามาให้ ตอนที่มีน้ำลูกลอยชี้ขึ้น ปั๊มเขาก็ทำงานอัตโนมัติ แต่พอน้ำลดลงลูกลอยกดหัวลง เขาก็หยุดการทำงานทันที เอาไปสูบน้ำในบ่อปลาในกระมังในถังก็ไม่ต้องคอยเฝ้านะครับว่าน้ำจะแห้งหรือเปล่า เพราะเขาจะเปิดปิดให้เราอัตโนมัติตามระดับน้ำแบบนี้เลย น้ำเหลือน้อยๆประมาณ 4-5 เซนถ้าเป็นปั๊มทั่วไปเขาจะดูดไม่ได้ แต่ถ้าเป็นของ PUMPKIN ตัวนี้นะเขาสามารถดูดได้ต่ำสุดถึงระดับ1เซนติเมตรกันเลยทีเดียว คือน้ำจะน้อยจะต่ำแค่ไหน ถ้าเหลือประมาณ1เซนติเมตรตัวนี้ก็ยังคงทำงานได้อยู่ครับ ข้องอข้อต่อสวมสายยางพร้อมกับสายรัดแบบนี้ เขามีมาให้ครบในชุดเลยครับ สายไฟก็ให้มาเหลือๆยาวถึง 10 เมตร มาตรฐานหัวปลั๊กเป็นแบบ Type O หัวกลมแบบนี้ เวลาเสียบไปแล้วมันจะไม่หลวมไม่คลอนนะครับ คือเขาค่อนข้างใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัย สินค้าคุณภาพตัวนี้เป็นของ PUMPKIN รับประกันให้เรายาวนานถึง 12 เดือนหรือว่า 1 ปีเต็มนะครับ คือถ้าเป็นแบรนด์นี้เนี่ยไว้ใจได้เลยในเรื่องของสินค้าและการรับประกันนะ ในตะกร้าเนี่ยเขาจะมีให้เลือก 2 รุ่น ผมรีวิวในรุ่น 250 วัตต์ ถ้าใช้กับน้ำสะอาดในกระมังในถังหรือว่าในบ่อปลา ก็ให้เลือกเป็นรุ่น 50243 แต่ถ้าใช้ในไร่ในสวนนะมีดินมีโคลนมีใบไม้ ก็แนะนำให้ใช้เป็นรุ่น 50244 หามาให้แล้วสินค้าคุณภาพดีที่มีศูนย์บริการในไทยในราคาเริ่มต้นแค่ 900 กว่าๆเท่านั้น แถมเชือกแบบนี้ไว้ให้ไว้หย่อนลงในบ่อน้ำลึกๆนะ ก็ค่อนข้างสะดวกสบาย ลองเข้าไปดูราคาโปรโมชั่นตรงนี้ครับ